คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ฮัลโหล ฮัลโหล Diamond 69นี่ครับ มาพบกันอีกแล้วครับ Diamond 69 PG วันนี้ก็มานี่เลยพระสังทำหยังครับ Journey of Wealth นั่นเองนะครับ ค่าย PG ก็มากันรัวๆครับช่วงนี้นะฮะเพราะว่าเขาเป็นเกมที่มีภาพที่สวยสดใสใส่ได้ไม่ยั้งนั่นเองนะครับ วันนี้เครดิตเริ่มต้นมาที่ 3,000 บาททวนทวนมีติ่ง 4 บาทนิดนึง <laughs> ก็ มันเป็นเกมที่ซื้อ free spin ไม่ได้นะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อหา scatter นั่นเอง scatter สุดว้าวของพระสังทำจังนะครับนะร่างกายเป็นทองนั่นเองนะฮะมาเริ่ม bet กันก่อนนะครับตอนนี้จาก 3,000 ใช่ไหมครับ ก็ bet น่าจะอยู่ที่ ประมาณสัก 45 บาทก็พอนะฮะ ไปกันที่ auto spin ครับที่ 80 หมุน ลองดูที่มันจะถึงไหม 80 หมุนกับ 45 บาทกับเครดิตที่ 3,000 เนี่ย โอ้โห ดอกแรกมา 54 ไม่จริงก็เจ้าแล้วฮะ ไม่เจ้าก็ขาดทุนน่ะ ขอให้ได้ไปชมพูทวีปนะ วันนี้นะ สายสุดนะหยุดที่หมดตูดนะครับ สโลแกนดีดีนะช่วงนี้ ก็เนี่ยฮะสวยมากครับ ภาพมันดูละลานตาดูไปเรื่อยเปื่อยพอดูไปเรื่อยหันมามองเครดิตอีกที อ้าวหายหมด <laughs> ไม่เข้าเลยครับมาที่ scatter 2แล้วมาอีกตัวไหมล่ะ มาอีกตัวไหม ล่ะ โอเค หยุดอยู่ตรงนี้ที่เธอ โอ้โห 8 หมุนฟรี มาเข้าไวอย่างนี้ก็มีสิทธิ์เลิกเร็วสิจ๊ะนะครับมันเป็นเกมที่ซื้อ free spin ไม่ได้นะครับเราเนี่ยแหละครับต้องคาดหวังกับไอ้เรื่องประมาณพันนี้นะครับดวงใครดวงมันนะครับมา ลุ้นพระถังทำอย่างครับ ขอวายอีกตัวหนึ่งจะร่างกายเป็นทองครับ ตอนนี้ก็ bet น้อยๆ เขาเรียกว่ารายรางวัลน้อยๆค่อยๆเก็บนะครับ เหลือหมุนฟรีอีก3หมุนฟรีอีก2ถ้าวายไหมคะโอเควายเข้ามาก็บวกหมุนฟรีขึ้นมาอีกนะครับ บวกหมุนฟรีขึ้นมาอีก2แล้วพระสังทำจังก็จะกลายเป็นร่างทองเป็นวายนั่นเองครับเห็นไหมฮะเป็นวายก็จะไปเข้ากับรายรางวัลเข้ามา166 บาท ต่อไปก็ลุ้นเจ้าหงอคงนี่แหละครับไซอิ๋วของเราว่าจะร่างจะกลายเป็นทองได้อีกสักตัวหนึ่งไหมนะครับ231 บาทเข้ามาโอ้วายเข้ามา3ตัวอย่างนี้ก็กลายเป็นทองสิครับไซอิ๋ว โอเคบวกมาอีก2แล้วเจ้าตือป้อยไก่ก็ได้บวกเพิ่มมา อีกวายอีก2ตัวเท่านั้นครับ เหลืองอร่ามงามตาครับ268 บาท มา ดอกนี้เข้ามาเต็มหน้าอย่างนี้150มันเป็นไรมันค่อมนะครับมันค่อมไปค่อมมาค่อมค่อมนะครับ มันไม่มาสุดๆอ้าวดอกนี้แหละครับเหลืองเต็มหน้าขอให้บอกโอ้โห เราจะไปชมพูทวีป โอ้จะจบที่เท่าไหร่นะมาดูกัน เอ้ย จบที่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  จบที่จบที่จบที่ มาไหมอ่ะมาไหมอ่ะมามันยังไม่มาปล่อยยาวๆนะปล่อยยาวๆนะผมจะปล่อยยาวๆนะ 4,252 บาทโดยการที่ไม่ได้ซื้อ free spin เพราะมันไม่มีให้ซื้อนั่นเองครับก็รวมกับเครดิตเริ่มต้นที่มาแล้ว จบไปนะทั้งหมดทั้งมวลก็ 5,200 นะครับ 5,200 กว่าบาทโอเคครับหยุดไว้เท่านี้นะ auto spin นะครับก็รวมกับเครดิตเริ่มต้นที่มา 2,000 บาทนะครับตอนนี้ขึ้นไปที่ 7,936 บาทก็ได้ไปเกือบ 5,000 บาทกันเลยทีเดียวขาดไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็คงพอแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ตามยากนะครับมันเป็นตามยากเพราะอะไรมันซื้อ free spin ไม่ได้นะถ้าเราซื้อ free spin ได้มันก็จะตามง่ายขึ้นนะครับนะมีตัวช่วยที่เยอะขึ้นนะครับเกมนี้ก็ตามดวงแหละฮะนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Diamond 69เกมนี้เว็บนี้เว็บดีเว็บดังนะครับเว็บตรงจ่ายยิงกันเลยทีเดียวนะจ่ายอุตรุดฉุดไม่อยู่นะครับโอเควันนี้ก็คงไว้เท่านี้ก่อนแหละขอให้ทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะมีสติก่อนสตาร์ทนะครับมีสติก่อนกดสล็อตทุกครั้งนะครับจากพวกเรา Diamond 69นี่ครับวันนี้ไปกันนี้แหละบ๊ายบาย